คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมจะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ 17 นะครับผมกันยายนพ.ศ. 2568 นะครับกับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นนะครับได้ชมไปพร้อมกันนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับก็รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม นะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผม ก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมธัมคัสสะเสยยะทีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชม ได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ